จับตาการผลิตน้ำตาลอินเดียปริมาณอ้อยเข้าหีบลดแนวโน้มส่งออกน้ำตาลอินเดียสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ bao chon กันด้วยนะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับก็มาติดตามสถานการณ์การผลิตน้ำตาลของอินเดียนะครับปริมาณอ้อยที่จะเข้าหีบในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งคาดการณ์ว่าในปีการผลิต สองพัน ยี่สิบเอ็ด ทับ สองพันยี่สิบสอง อินเดียจะมีอ้อยเข้าหีบประมาณ สี่ร้อยสิบเก้าจุดสองห้า ล้านตัน เพิ่มขึ้น ยี่สิบหกจุดสี่ห้า ล้านตันจากปีก่อน คาดว่าจะผลิตน้ำตาลได้ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดแปด ล้านตัน หลังจากที่แบ่งไปผลิตเอทานอลแล้วจำนวน สามจุดสี่ ล้านตัน ถือได้ว่าลดลงจากปีก่อนหน้าประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่น ตันนะครับคาดว่าปริมาณการบริโภคน้ำตาลในประเทศ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทับ สองพันยี่สิบสอง จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าจุดหกสี่ ล้านตัน ซึ่งก็พบว่ามีน้ำตาลที่เหลือจากความต้องการบริโภคภายในประเทศของอินเดียนั้นประมาณ สี่จุดสี่ ล้านตัน ซึ่งอินเดียจะส่งออกน้ำตาลในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทับ สองพันยี่สิบสอง ประมาณ สี่ ล้านตัน ทั้งนี้การส่งออกน้ำตาลจะได้กำไรดีก็ต่อเมื่อได้ราคา ยี่สิบจุดหก เซนต์ต่อปอนด์สำหรับน้ำตาลทรายดิบและ ห้าร้อยสิบหก เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันสำหรับน้ำตาลทรายขาวนะครับซึ่งก็น่าจับตานะครับสำหรับผลผลิตของอินเดียที่มีการลดลงในปีนี้ ซึ่งหลายปีที่ผ่านมานะครับ อินเดียนั้นทุ่มตลาดนะครับโดยรัฐบาลอุดหนุนโรงงานน้ำตาลของอินเดียอุดหนุนผู้ส่งออกน้ำตาลของอินเดียนะครับจึงทำให้อินเดียนั้นขายน้ำตาลในราคาที่ถูกได้จึงทำให้ราคาน้ำตาลในตลาดโลกนั้น ลดลงนะครับและต่ำจึงเป็นผลพวงให้ราคาอ้อย ภายในประเทศของเราก็ลดต่ำลงเช่นกันแต่สำหรับในปีนี้นะครับ รัฐบาลอินเดียเลิกอุดหนุนเนื่องจากถูกฟ้องร้องจากบราซิลจากไทยจากเวียดนามที่เป็นคู่แข่งทางการส่งออกน้ำตาลของอินเดียนั้น ฟ้องร้องเรื่องรัฐบาลอุดหนุน การส่งออกของอินเดียนะครับจึงทำให้รัฐบาลนั้นเลิกการอุดหนุนการส่งออกน้ำตาลของอินเดีย จึงกลับมาอยู่ใน เกณฑ์ปกติในการส่งออกจึงอยู่ในราคาที่เหมาะสมราคาของตลาดโลกจึงทำให้ราคาน้ำตาลในตลาดโลกนั้นก็ปรับตัวสูงขึ้นณตอนนี้นะครับจึงเป็นทิศทางบวกสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยของไทยเราอีกด้วยนะครับที่ลุ้นราคา อ้อยขั้นต้นฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า นั้นจะเกิน หนึ่งพัน หรือไม่นะครับก็รอลุ้นกันนะครับ หลังจากที่รัฐบาลอินเดียเลิกอุดหนุนนะครับการส่งออกน้ำตาลของอินเดียก็ประสบปัญหา อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้อินเดียจะผลิตน้ำตาลได้มากนะครับผลิตน้ำตาลได้มากเป็นอันดับสองรองจากบราซิลนะครับแต่ว่าอินเดียก็ ใช้บริโภคภายในประเทศเป็นหลักนะครับเหลือ จากนั้นจึงส่งออกนะครับจึงก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่เพราะว่าตลาดของอินเดียที่จะส่งออกก็จะอยู่แถบแถบอินโดนีเซียนะครับที่เป็นหลักในตอนนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าการส่งออกน้ำตาลของอินเดียนั้นยังน้อยกว่าไทยนะครับไทยผลิตน้ำตาลได้น้อยกว่าอินเดียมากนะครับแต่การส่งออกน้ำตาลของไทยนั้นมากกว่าอินเดียนะครับการบริโภคภายในประเทศของไทยนั้น ต่ำกว่าอินเดียนะครับเนื่องจากประชากรนั้นต่างกันลิบลับนะครับ จึงเป็นสาเหตุ การส่งออกของไทยนั้นขึ้นมาอยู่ที่อันดับสองของโลกนะครับรองจากบราซิลนั่นเองนะครับ หลังจากนี้นะครับก็น่าจับตามองหลายส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นบราซิลนะครับที่มีปริมาณอ้อยเข้าหีบก็ลดต่ำเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งแล้งและเกิดน้ำค้างแข็งต่อมานะครับอ้อยหยุดการเจริญเติบโตชะงักนะครับไทยที่คาดการไว้ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ ล้านตันนั้นจะถึงหรือไม่เนื่องจากเกิดน้ำท่วมในเขตพื้นที่ปลูกอ้อยเช่นเดียวกันนะครับก็รอดูสถานการณ์จับตาอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้